สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นครแดงโปรโมชั่น พามา พามา เที่ยวชมแม่น้ำปัตตานีครับพี่น้องครับ วิถีชีวิตของพี่น้อง ชาวปัตตานีวิถีประมงครับพี่น้องครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเรือประมงกำลังสิออกไปครับ แหลมทองสองห้าครับพี่น้อง ถูกลากออกไปทะเลแล้วครับ ลากออกจากแม่น้ำปัตตานีครับ จากอู่ จากท่าเรือครับ จากแพป่า ลากไปไสครับลากออกทะเลครับ ลากไปกลางทะเลครับพี่น้องครับ พ้นร่องน้ำลึกของ เลยปากแม่น้ำ ปัตตานีแล้วก็สิเป็นก็สิปล่อยเพิ่นไปครับเรือประมงก็สิไปเองครับพี่น้องครับ บรรยากาศทั่วๆไปครับพี่น้องครับ ก็สิมีเรือลากเข้าลากออกอยู่ตลอดเวลาครับสำหรับเรือประมงใหญ่ก็ต้องลากครับ เรือประมงน้อยก็บ่ต้องลากครับพี่น้องครับ สำหรับเรือที่จอดอยู่เห็นๆนั่นครับ นั่นคือเรือรอออกครับ อยู่ระหว่าง ซ่อมแซมอวนครับ ระหว่างรอคิว ระหว่างพักผ่อนครับ ก็สิได้ออกไปหาปลาทะเลอ่าวไทยอีกต่อไปครับ นี่คือวิถีชีวิตของพี่น้องชาวประมง จังหวัดปัตตานีครับพี่น้องครับ ครับจากที่ผมยืนอยู่นี่ เป็นท่าเรือน้ำลึกแม่น้ำปัตตานีครับ ห่างจากปากน้ำก็ประมาณ สองไมล์ทะเลครับพี่น้องครับสองไมล์ทะเลก็ประมาณ สามสี่กิโลเมตรครับ ก็สิลากไปเรื่อยๆครับจนกว่า เรือสิลึกน้ำสิลึก เรือสามารถติดเครื่องยนต์ เดินเครื่องใบพัดเองได้ครับตอนนี้บ่กล้าเดินใบพัดครับ คันเดินตอนนี้อาจจะโดนโสโครกครับ เป็นไม้เป็นเชือกเป็นด่างหยังก็แล้วแต่ครับ สิทำให้ ใบพัดเสียหายครับ ก็เลยต้องลากออกไปครับพี่น้องครับ ครับบรรยากาศบรรยากาศ ทั่วๆไปครับพี่น้องครับ ทางนั้นคือ แม่น้ำปัตตานีครับ สุดสายกับพุ่นละครับเขื่อนบางล่าง เขื่อนบางล่างยะลาครับ ต้นน้ำแม่น้ำ ปัตตานีครับพี่น้อง ครับเบิ่งครับเรือประมง ลำน้อยลำใหญ่มีหมดครับ ออกไปมหาสมุทรก็มีครับ เรือที่เห็นนี่คือเรือวินครับพี่น้องครับ เรือวินรับส่งผู้โดยสารจากเรือ จากเรือขึ้นไปตามแม่น้ำปัตตานีไปส่งตามจุดหมายต่างๆครับพี่น้องครับ เรียกว่าเรือวินครับ บริการล่องเรือแม่น้ำตานีครับ นี่แหละครับพี่น้องเรือวินครับ ต๊อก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 ไปตามไปเรื่อยๆครับก็สิมีคนที่พี่น้องตังเกที่อยู่ทั้งเรือก็สิเอิ้นเอาครับพี่น้อง ส่งอาหารส่งไก่ส่งไก่กับตกลงราคากันเอาครับนี่คือวิถีชีวิตทำมาหากินครับพี่น้องครับ ครับผมก็ขอมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ